ทำไมผมรู้สึกเหมือนกับว่ากิจกรรมของคุณเดวิดนะครับในด้านของการเมืองเนี่ยก็แทนที่แบบจะไปหาคนที่มีอายุพอที่เขาจะเลือกตั้งได้อะแต่ว่าผมแปลกใจว่าทำไมการลงพื้นที่ในช่วงใกล้จะเลือกตั้งแบบนี้ซึ่งต้องหาคะแนนหาเสียงเนาะแต่ก็ไปสอนหนังสือเด็กหรือว่าไปยุ่งอยู่กับกิจกรรมของเด็กที่อายุไม่ถึงเกณฑ์ที่จะไปเลือกคุณเดวิดด้วยซ้ัมอ๋โอเคว่าไงเดียก็ ช่วงหาเสียงก็จริงครับแต่พอลงพื้นที่ไปเราเห็นเด็กเล็กเนาะเราเห็นเยาวชนนะครับอยากมีพื้นที่อยากเตะบอลอยากมีโอกาสอยากเป็นผู้ประกอบการตั้งแต่ตั้งแต่วัยรุ่นครับก็มันอดไม่ได้ครับที่เลยคิดว่าไหนไหนเราก็ลงพื้นที่อยู่แล้วครับมันไม่เหนือบากว่าแรงเลยที่ผมจะใช้ความสามารถที่ผมมีอยู่แล้วครับไม่ต้องไปจ้างใครไม่ต้องทาอะไรเอาสิ่งนี้เข้าไปสอนเขาแล้วก็จะได้พูดคุยกับเขาไปได้วยครับว่าเขาเติบโตมาใน พื้นที่นี้เขาเขาคิดอย่างไรเขาอยากเห็นอะไรแล้วทําไมเขาถึงอยากเห็นอย่างนั้นนะครับถึงความคิดของพวกเขาเนี่ยจะไม่ใช่เป็น first water ในอยู่ในตอนนี้ครับแต่ผมก็จะได้มีเวลาเตรียมการบ้านนะครับในการที่จะทําโครงการที่เป็นระยะกลางหรือระยะยาวเนี่ยเพื่อที่จะมาให้น้องๆเยาวชนพวกนี้ครับได้มีโอกาสเพิ่มมากขึ้นนะครับ ใใคล้ายๆก็คือเหมือนกับว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาชุมชนที่คุณดีวิตจะต้องไปดูแลใช่ครับใช่คผมคิดว่าในชุมชนนะครับมันมันต้อง มันต้องเดินไปพร้อมกันครับไม่แต่ผู้สูงอายุก,ก็ดีวัยกลางคนก็ดีคนที่เพิ่งเริ่มทํางานนักเรียนนักศึกษาครับมันต้องเดินไปในทิศทางแบบเดียวกันครับแล้วผมก็คิดว่าการที่นักเรียนนักศึกษาเนี่ยสามารถสร้างอะไรออกมาจากชุมชนได้อย่างกรณีของที่บ้านครัวครับที่จะไปสอนในการตัดต่อนะครับแล้วก็สอนในการใช้ภาษาอังกฤษในเชิงการท่องเที่ยวครับคนคนเดียวทําได้ไม่ครอบคลุมหรอครับนนักหลายๆเจน อยู่ในพื้นที่ครับน้องๆก็อาจจะเป็นทูตวัฒนธรรมทีนี้ก็คือเหมือนกับว่าผู้ภาษาเขาเป็นรู้ว่าต้องขายอะไรนะครับแล้วก็ช่วยการค้าขายแล้วก็ทาเศร,รษฐกิจท่องเที่ยวในพื้นที่ครับผมกำลังจะบอกว่าการพัฒนาชุมชนเนี่ยก็ต้องอาศัยความสามารถของคนหลายๆเจนเด็กที่คุณเดวิดไปดูแลไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ในการลงพื้นที่ที่ผ่านมาเนี่ยโอเคแหละคนแก่เขาก็มีสกิลในแบบหนึ่งที่เขาจะสามารถที่จะ พัฒนาชุมชนได้คนวัยกลางคนก็มีสกิลอีกแบบหนึ่งที่จะสามารถร่วมกันพัฒนาชุมชนได้<ช>และที่สําคัญก็คือเด็กและเยาวชนในพื้นที่ใช่ไหมครับอันนี้ก็คือเป็นสาเหตุว่าอ๋อที่ผมสงสัยว่าเอา้าคุณเดวิดไปลงพื้นที่ก็ใกล้จะเลือกตั้งแล้วใช่ไหมก็ต้องหาคะแนนกับคนที่เขามีสิทธิ์เลือกตั้ง<ช>แล้ว<ช>คุณเดวิดจะไปยุ่งวุ่นวายอยู่กับเด็กที่ไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งทาไมอ๋อพอ,อ,อ,อได้ฟังคุณเดวิดพูดไปแกผมก็เข้าใจว่า อมันมันเป็นหัวใจของการพัฒนาชุมชนเนาะคุณเดวิดเรีอกมองเลยข้ามการชนะหรือแพ้ในสนามการเลือกตั้งไปแล้วนะครับแต่สิ่งที่คุณเดวิดทําให้ผมเห็นก็คือมันเป็นเรื่องของการอยากจะพัฒนาชุมชนจริงๆไม่ว่าจะอยู่ในสถานะอะไรแล้วก็อย่างที่คุณเดวิดบอกอยู่ตลอดเวลาวันนี้ทําอะไรได้ก็ทําไปก่อนใช่ครับแล้วอยากเห็นนัอ้องนักเรียนผมก็ปั้นนักเรียน ักศึกษามาเยอะลยอย่างที่บอกครับพอเห็นเขาแล้วอโอกาสนี้เราให้ได้ก็ไม่ต้องรออนาคตครับบางอย่างเริ่มได้เลยก็เริ่มได้ก่อนเลยครับแล้วก็แน่นอนครับผมไม่ลืมไปหาเสียงนะยังไงก็หาเสียงอยู่นะครับแต่ว่าอันนี้เป็นส่วนเล็กๆน้อยๆที่ทําเพื่อชุมชนได้ครับแต่รู้สึกว่าจะทําอยู่ตลอดเดินตามถ่ายคุณเดวิดนี่ก็จะแวะหายาวชนหาเด็กคอยจะสอนหนังสือคอยจะทำนู่นทำนี่ให้ตลอดเลยครับนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาดูการเปลี่ยนแปลงกันเนาะว่าสิ่งที่คุณเดวิดทำเนี่ยนะครับในอนาคตอันใกล้แล้วไม่ไม่ผมคิดว่าคงไม่เกินปีหนึ่งหรอกนะฮะมันก็ต้องด้วยความจริงจังของคุณเดวิดในนักขนาดนี้ครับ<ช>โอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ชุมชนเนาะครับผม